สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องหนึ่งวันทำไปกับเนนะ วันนี้เนจะพาทุกคนนะคะมาไหว้ศาลหลักเมืองที่ปากน้ำนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราจอดรถไว้ในวัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินไปไหว้ศาลหลักเมืองกันนะคะ ขอพรให้เรามีชีวิตที่ดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะทุกคนจ้ะ ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดการงาน เรามาอยู่ที่สมุทรปราการหลายปีแล้ว เราต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองกันนะคะ ทุกคนไม่สบายเสียงแหบแห้งมาก เดี๋ยว เราไปกันนะคะ นี่เดินมาใกล้ถึงแล้วนะ เพราะว่าที่จอดรถกับ ที่ศาลหลักเมืองก็ไม่ไกลกันนะทุกคนจอดวัดใกล้ๆเนาะ เลย เดินกันไปเรื่อยๆ คนเริ่มกลับมาทำงานกันเยอะแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็วันที่ห้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหลายๆบริษัทหลายๆที่ วันนี้ก่อนไปทำงานแบบเต็มที่เราก็มา ขอพรกันก่อน เปิดดวงการงานการเงินกันนะคะทุกคนค่ะ ใครไม่เคยมาให้มาไหว้ศาลหลักเมืองนะ ไป อันนี้ก็จะเป็น ศาลคนก็จะมาแวะถ่ายรูปกันแบบนี้เยอะเลย เดี๋ยวจะพาเข้ามาเดิน โอ้ ถึงแล้วนะคะทุกคน คนเยอะมาก
นี่เนาะไปหยิบอะไรหนึ่งพวง น้ำมันด้านในหนึ่งขวด กี่คนคะ สองคนน้ำมันสองขวดสี่สิบ อย่าหยุดนะคะเดินเลยค่ะอย่าหยุดนะคะ
ขออนุญาตนะครับใครแฝงเสร็จแล้วนะครับเดินออกเลยนะครับ แป๊บนึงเก็บพวงมาลัยอยู่
ขอร้องนะคะเติมตะเกียงเดียวเลยค่ะเจ้าหน้าที่ไม่เติมค่ะ
ใครได้น้ำมันใครถึงแถวน้ำมันแล้วนะครับหยิบน้ำมันคอยเลยนะครับ
<laughs> เสร็จแล้วค่ะทุกคน คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แบบว่าเขาจะกลับมาทำงานกัน เขาก็มาขอพรอะไรอย่างนี้กันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ปวดหัวมากไม่ไหว ไปหากาแฟกินกัน เอา black coffee แก้วหนึ่งค่ะพี่ นี่น่ารักมาก จี สุดๆกาแฟพี่เขาอร่อยมากนะทุกคน ร้านอยู่ตรงปากน้ำ ตรงแถวแถวใกล้ศาลหลักเมือง มาชิมดูนะคะ ในวัดก็เย็นสบายดีมากนะ คนเนี่ยเอารถมาจอดรถในวัด นี่ร่มรื่นมาก เย็นสบายมาก ด้วยความที่มันอากาศยังเย็นอยู่ด้วยแหละ มันก็เลยเย็นสบาย วันนี้ หนึ่งวันทำไปกับเนก็ เสร็จไปหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไป รีดผ้ากันต่อนะคะ ไม่ได้รีดผ้ามานานแล้วนะคะ ทุกคน ถึงรถแล้ว นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้ ไป กลับบ้านกัน ไปทำงานบ้านกันต่อก็ หวังว่า ขอพร เจ้าพ่อศาลหลักเมืองไปแล้วชีวิตเรา ก็คงจะดีขึ้นแน่ๆนอนๆนะคะ ใครที่แบบว่า ชีวิตติดขัดชีวิตไม่ดีอยากมีที่พึ่งพาทางจิตใจ ในแนะนำที่นี่ที่หนึ่งนะคะศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตามที่เราไปอาศัยอยู่นะทุกคน การที่เราไปอาศัยอยู่บ้านเมืองเขาหรือว่าณบ้านบ้านเราเองอ่ะเราก็ต้องกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางศาลหลักเมืองเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวเรา ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะร่มรื่นนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เนยก็ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ